ด้านหลังเนาะด้านหลังรถเข้าหนักเลยนะครับ น้ำทั้งนั้นเลยนะครับเลี้ยงปลาได้ครับ อันนี้ก็นี่นะฮะเห็นไหมข้างหน้าเนี่ย
Yeah. Dripping on back for the next say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, no, I got stacks in the lab, taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' that shit.
นี่ครับคันนี้ BMW นะครับ F10 นะครับ อันนี้ก็นี่เลย อันนี้ในรถนะ นี่ดูโอ้กลิ่นฮึบเลยครับเนี่ยนี่ครับ อันนี้ด้านหลังนะครับนี่ฝั่งนี้เป็นไง โอ้ฝั่งนี้ก็เปียกครับ ชุ่มเลยครับตัวนี้ ด้านหลังเนาะด้านหลังรถเข้าหนักเลยนะครับ น้ำทั้งนั้นเลยนะครับ เลี้ยงปลาได้ครับ อันนี้ก็นี่นะฮะเห็นไหมข้างหน้าเนี่ยเต็มเลยนะครับ เนี่ยเปียกชุ่มเลยนี่ตามเบาะตามเนี้ยไม่รู้เบาะปรับได้ปะอ๋อเรียบร้อยครับเบาะปรับไม่ได้แล้ว ได้แค่นี้ตอนนี้ต้องรีบแก้ไขนะครับ ถ้าน้ำเข้าอย่างนี้นะครับ ทิ้งเนี่ยถ้าทิ้งไว้นานๆเนี่ยไอ้พวกสายไฟจะขึ้นขี้เกลือแล้วมันจะไล่ยากนะครับคันนี้ไม่ได้เข้าเครื่องนะอันนี้ท่วมไม่ถึงเครื่องแต่เข้าในรถนะครับ ก็ต้องรื้อพรมออกมาซักให้หมดนะครับ BMW F10 นะครับคันนี้นะเนี่ยครับ F10 นะครับ ก็เดี๋ยวต้องไปแจ้งลูกค้าครับ ต้องรื้อพรมออกมาซักก่อนนะครับ เบื้องต้นนะ ต้องรีบแก้ไขเลยนะครับ ตัวนี้ 520D นะอ่ะ 525D นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปแจ้งลูกค้าครับโอ้โหกินเหม็นฮึบเลยนะครับฝั่งนี้ก็เข้านะครับ เปียกหมดเลยนะครับ โอ้นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่มรื้อแล้วนะ ที่น้ำท่วมนะนี่ จะรื้อเอาพรมไปซักนะครับ ต้องรื้อหมดเลยรื้อเบาะเนี่ยเบาะออกไปแล้วอันนี้ก็จะถอดพรมเพื่อจะถอดพรมชุดนี้นะครับ ต้องรื้อเบาะหรืออะไรออก หรือคอนโซลกลางนี่ออกนะครับ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับเนี่ยน้ำที่ขังๆอยู่เนี่ย เราต้องเอามาปล่อยออกแล้วก็ล้างซักพรมใหม่นะครับ ต้องล้างทำความสะอาดให้ ถ้าไม่แก้นี่ทิ้งไว้นานๆไม่ดีนะวิทยุไอ้พวกลำโพงเนี่ยเห็นไหมลำโพงนั่นเนี่ยเราลุ้นว่าช็อตหรือเปล่านะครับเราต้องเอาไปเป่าก่อนเราจะมียางอุดอยู่ใต้ครับต้องปล่อยน้ำทิ้งก่อนครับ วิธีที่แก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวถอดคอนโซลกลางครับ ต่อไปเนี่ยครับตอนนี้หลุดแล้วคอนโซลกลางฮะถอดชุดสายไฟพวกนี้นะครับนี่ก็จะเหลือแค่พรมแล้วตอนนี้ครับก็จะเหลือแค่พรมประมาณนี้ นี่ <laughs> เละมากนะ เดี๋ยวเราจะซักล้างให้หมดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเราปล่อยน้ำตรงนี้ออกด้วยนะตรงนี้น้ำเต็มเลย ขยะนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับเยี่ยมแน่นอน นะครับ นี่น้ำ ขยะพวกนี้ น้ำ ขังเลยนะ โอเคก็เดี๋ยวรื้อพรมออกครับ ตอนนี้รื้อคอนโซลกลางรื้อเบาะรื้ออะไรออกแล้วก็เดี๋ยวจะเอาพรมออกเนี่ย นี่ครับตอนนี้หลุดแล้วพรมนี่ หลุดแล้ว เนี่ยน้ำอะเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน เราต้องมาเปิดไล่น้ำอีกทีนึงนะครับอันนี้เรา เอาพรมออกจะเอาพรมไปซักนะครับเพราะมันเหม็นอับมากนะถ้าทิ้งไว้นานๆนี่หนัก โอ้โห เนี่ยเราชุดสายไฟมันอยู่ด้านล่างเงี้ยครับเนี่ยดู โอ้โห ดูเต็มเลยเนี่ย ยางอุดไม่อยู่เหรอเดี๋ยวมันเข้าได้ยังไงงงมากเลย หนักครับอันนี้หนัก โอเคเดี๋ยวผมเอาพรมออกก่อนแป๊บนึงครับนี่ครับออกไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ ชิ้นใหญ่เนี่ยพวกปลั๊กอย่างเงี้ยเนี่ยอันตรายเนี่ยพวกนี้ต้องเป่าล้างเนี่ย สายไฟ ยังเป็นเนี่ยลำโพงเงี้ยนะแช่เลยนะเห็นไหมปลั๊กไฟ เนี่ย ด้านหน้าก็มีอีก ฝั่งนี้แห้งอยู่นะ ฝั่งนี้แห้งน่าจะเข้าฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับตอนนี้รื้อพรมออกมาหมดแล้ว นี่ดูลำโพงเนี่ยปลั๊กไฟเนี่ย ลำโพงนี่เรียบร้อยน่าจะเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้ฝั่งนี้นี่โฟมลอยเลย โฟมทับเสียงนี่ลอยเลยครับเดี๋ยวดู โอ้ เต็มกราฟครับ เนี่ยพวกเนี้ย แผงฟิวอยู่ตรงนี้แต่ไม่ถึงครับน้ำไม่ถึงแผงฟิว BM ก็เอาไว้สูงอยู่ครับโอ้ถ้าเป็นเบนซ์นะแบบนี้นะเรียบร้อยนะ เบนซ์จะมีชุดแคนอยู่ด้านล่างนะครับรถเบนซ์นะ เรียบร้อย เรียบหมดแล้ว นี่ผม เดี๋ยวเอาไปซัก ให้หอมๆค่อยใส่นะครับ สองชิ้นนี้ นะครับชิ้นหลัง นี้กับชิ้นหน้า ครับ สองชิ้นนะครับเดี๋ยวเอาไปซัก นะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมขยับรถไป ปล่อยน้ำทิ้งก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปปล่อยน้ำทิ้งนะปล่อยน้ำในนี้ ค่อยเช็ดทำความสะอาดนะครับล้างคราบพวกเนี้ยเหม็นๆนะครับ คราบพวก น้ำคราบอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะล้างให้สะอาดเลยนะ โอเคเดี๋ยวขยับไปปล่อยน้ำกัน นี่เอาส่งไปซัก ส่งร้านซักนะผมไม่ได้ซักเองนะ ก็เดี๋ยวผมใส่คันเร่งนะครับใส่คันเกียร์นะครับ ต้องใส่คันเร่งใส่คันเกียร์ขับนะ กลับนะเดี๋ยวมันขยับไม่ได้ ถ้าไม่ได้ใส่มันขยับไม่ได้นะ ใส่คันเกียร์ด้วย คันเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยในคันเกียร์มีแค่นี้ใช้ไฟฟ้านะ คันเร่ง ก็ไฟฟ้านะครับไม่มีสลิงไม่มีอะไรเลยไฟฟ้าเข้าล้วนๆแล้วก็เดี๋ยวจะใส่เพื่อขยับรถก่อนนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ใส่คันเกียร์ไฟฟ้าใส่คันเร่งไฟฟ้าแล้ว สตาร์ทเครื่องแล้ว อันนี้เบาะเอานี้แทนไปก่อนนะเอาเบาะเราเก็บ เอาเบาะอันนี้แทนไปก่อนนี่ เบาะซิ่งเบาะสนาม <laughs> ไป เดี๋ยวไปไล่น้ำออก ไปเดี๋ยวไปไล่น้ำออก ขับได้ไหมเนี่ย โอ้ย ทุลักทุเลจริงๆ อันนี้น้ำ ไป เกียร์ไฟฟ้า เดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อน เข้าเกียร์ปุ๊บดี เดี๋ยววางไว้ก่อน ไป เฮ้ยโหเบรกมือยังไม่ปลดเบรกมืออยู่ไหนวะ โอ้ เบรกมืออยู่นี่ เตรียมปลดเบรกมือ ปลดเบรกมือปุ๊บ โอเคปลดได้ละ ไป โอ้แต่พวงมาลัยหนักนะ <laughs> โอ้ ไป น้ำเต็มเลยเดี๋ยวไปถ่ายน้ำออกก่อน ค่อยว่ากันเนาะ โอ้โห นี่แหละมันจะมาประมาณนี้แหละเนี่ย มาได้ที่ถ่ายน้ำแล้ว เรามาถ่ายน้ำกัน นะครับนี่งัดยางออกปื๊ดดูมันไหล นี่มันไหลลงอะ นี่แหละยางอุด ถ้าพวกนี้มันเสื่อมมันก็เข้าได้นะถ้าน้ำลุยน้ำหนักๆถ่ายออกให้หมดเลย งัดออกให้หมดนี่ ข้างหน้าด้วย หน้าไหลมาแล้วด้วย ปล่อยออกให้หมดแล้วครับ ลำโพงก็ต้องไปลุ้นอีกทีว่าใช้ได้ไหม มาดูข้างหน้า ข้างหน้ามี ที่ถ่ายไหมข้างหน้า โฟม กลับไปก่อนนี่ไงข้างหน้า โอ้ข้างหน้าตัวใหญ่เลย นี่ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะ นี่ออกไปหมดละ เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ถ่ายให้หมด แล้วผมจะขัดล้างให้หมดเลย นะครับเราล้างพวกปลั๊กพวกอะไรด้วยนะ เพื่อไม่ให้มัน เกิดปัญหาช็อต อันนี้แห้งแล้วอันนี้แห้งแล้ว เหลือนิดหน่อย แห้งแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวทำความสะอาดครับ ปล่อยน้ำทิ้งละ ฝั่งนู้นไม่เข้านะฝั่งนู้นแห้งดี ตอนแรกอะน้ำท่วมตรงนี้เต็มเลยผมเลยรื้อพรมนะครับ ซึ่งลูกค้าบอกไม่ได้ขับลุยน้ำเลยรถจอดอยู่บ้านเฉยๆนะครับซึ่งน้ำเข้ายังไงนะครับ ไม่ได้มาจากการน้ำท่วมครับผมตอนแรกผมคิดว่ารถน้ำท่วมนะครับลูกค้าบอกว่าไม่ได้ขับลุยน้ำไปไหนเลย นะครับจอดอยู่บ้านเฉยๆนะครับแล้วน้ำมันเข้าได้ไงนะครับผมก็เลยมาเจอพอดีเลยครับเกือบประกอบพรมแล้วครับถ้าประกอบพรมก็เปียกเหมือนเดิมครับ ดีครับที่ลูกค้าแจ้งมาก่อนครับแล้วมาเจอนะครับเนี่ย อันนี้ให้น้องเขาฉีดน้ำนะเนี่ยก็ลงมาตรงนี้ เนี่ยไหลเป็นทางนะครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ยโหเนี่ยดีนะผมยังไม่ประกอบพรมซักพรมมาเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ย ไหลโจ๊กเลยครับเนี่ย ไหลออกตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โหเนี่ย ไหลเป็นทางเลยครับ ก็เจอจุดแล้วว่ามันเข้าได้ไงนะ เขาบอกเขาไม่ได้ขับลุยน้ำ ครับก็เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ น่าจะมีพวกท่อน้ำทิ้งพวกอะไรมีปัญหาครับด้านหน้าครับต้องเปิดฝากระโปรงดูนะครับเนี่ยครับสาเหตุก็เจอแล้วครับก็เป็น ท่อน้ำทิ้งครับที่ตันนะ เนี่ยใบไม้มาอุดนะครับเนี่ยถ้าจอดรถใต้ต้นไม้หรืออะไรเงี้ยครับ เนี่ยน้ำก็จะขังนะตรงเนี้ยแต่เห็นไหมใบไม้มันอุดอยู่ เนี่ยท่อน้ำทิ้งมันอุด ทีนี้มันระบายไม่ทันนะพอมันล้นพอมันเต็ม มันก็ไหลเข้ารถครับ <laughs> ท่อน้ำทิ้งนะครับต้องเคลียร์ขยะตรงเนี้ยครับ เนี่ยที่มันตันอยู่มันมีเศษใบไม้ที่ตันอยู่ในเนี่ย นะครับโอ้โห เนี่ยมันก็จะขังเป็นแอ่งนะครับข้างในเนี่ยนะครับมันก็จะสูงสูงถ้าฝนตกหนักๆก็สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไหลเข้าไปในรถนะครับเพราะตรงรถมีช่องสายไฟอยู่ที่มันเข้าไปคือช่องสายไฟนะครับเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ออกให้ดูครับเพื่อความชัดเจน เนี่ยครับเดี๋ยวต้องถอดไอ้ ตัวแอร์ข้างนอกเนี่ยออกนะพวกตัว blower air เนี่ย แล้วก็ถอดฐานนี่ขึ้นมาเนี่ยถึงจะเห็นนะว่าตันยังไงเดี๋ยวผมถอดให้ดู อยู่ตรงหน้าซ้ายรถนะตรงนี้ ลงตรงนี้เลยเนี่ย พอมันตันแล้วมันก็เอ่อล้นนะครับแล้วมันก็ไหลเข้าไปข้างในเนี่ยมันทะลุข้างในรถได้เลยนะตรงนี้นะครับ นี่ ครับมันเข้าตรงช่วงนี้นะครับที่ไหลลงไปนะครับช่วง ใต้ท่อฮีเตอร์นะครับเดี๋ยวผมต้องรื้อไอ้แผ่นนี้ออกนะครับเพื่อดูนะครับว่ามันมี ผมคิดว่ามันมีเศษใบไม้ไปอุดตันแน่ๆเลยนะครับทำให้น้ำมันเอ่อนะครับจนมัน ล้นเข้าไปนะครับ มันซึมลงไปไหลโจ๊กเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ถอดออกมาดูกัน เนี่ยมันเอ่อเนี่ยเห็นไหม เนี่ยพอเวลาน้ำฝนลงมาเนี่ยมันเอ่อตรงนี้ เนี่ยตรงนี้มันระบายไม่ทัน เนี่ย มันก็เลยเนี่ยมันสาเหตุมันร่องเดียวกันไงเนี่ย เห็นไหม น้ำพอใบไม้ มันมาตันเนี่ยใบไม้เนี่ยตัน
ชอบจอดรถใต้ต้นไม้
ถ้าจอดรถใต้ต้นไม้นะมันตันพวก น้ำก็เอ่อนะครับเอ่อขึ้นมาปุ๊บมันเกินช่องเนี่ย มันก็ไหลลงไปในรถ นะครับ นี่เห็นไหมข้างในก็ตันเนี่ยผมต้องเคลียร์ใบไม้นะครับ ต้องมารื้อผมตอนแรกก็คิดว่า ลุยน้ำมาจริงๆลูกค้าบอกไม่ได้ลุยเลยจอดที่บ้านฝนตก น้ำเข้าได้ โอเคเจอจุดหมายปลายเหตุแล้ว เนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยผมล้วงใบไม้ออกนะที่มันตันๆนะพวกเศษใบไม้เก่าเศษดินเศษอะไรนะครับมันไหลลงมาตัน เขาทิ้ง แก้ไขก่อน นะครับ ต้องถอด ตรงนี้ด้วยนะ มันน่าจะมีตันนะครับตรงท่อเนี้ย นะครับเนี่ยท่อพวกเนี้ย ข้างในเนี่ย นี่ครับวิธีแก้ก็เนี่ย ทะลวงนะครับเนี่ยไหลได้แล้วนะครับตอนนี้น้ำไหลได้แล้วน้ำทิ้งนะ ทะลวงออกนะครับทะลวงพวกใบไม้ นะครับอัดน้ำไล่ดีๆนะครับตอนนี้ผมแก้แล้วนะ นี่ผมล้างออกหมดแล้วเนี่ย น้ำไหลพร่องเลยครับทีเนี้ย นี่ครับ เอาใบไม้ออกหมดแล้วนะล้างออกให้หมดแล้วข้างหลังเนี่ยอันนี้ผมยัดสายยางแบบ เอาแบบฝนตกหนักเลยนะ ไหลลงมาแบบ หนักๆอ่ะ หนักที่สุดอ่ะแต่ก็ไม่ขังแล้วนะ เนี่ยก็จะไหลลงอย่างนี้นะครับที่ถูกต้องมันต้องไหลลงอย่างนี้นะครับไหลระบายทิ้งนะครับ เรามาดูในรถครับ นะครับในรถที่มันเคยไหลนะครับเนี่ยมันก็ไม่มาแล้วนะเนี่ย นะครับตามจริงมันไหลโจ๊กเลยนะครับเนี่ยในรถก็ไม่มาแล้ว ทีเนี้ย ก็ สามารถล้างพวกนี้ ประกอบพรมได้แล้วตอนนี้นะครับอันนี้ที่รื้อไป นะครับ ตอนแรกก็เกือบแล้วครับเกือบใส่พรมแล้วนะครับอันนี้ผมเทสหลังจากแก้ไขนะหลังจากเอาใบไม้นะครับ ล้างท่อตันๆออกนะครับเนี่ยผมฉีดน้ำไล่เลยครับแบบ อัดเต็มที่เลยครับเนี่ย แบบว่าจำลองเหตุการณ์ว่าฝนตกหนักมากนะครับเนี่ย มันก็ไม่ขังนะครับมันไหลออกแล้วเพราะว่าทางระบายน้ำมันไม่ได้ตันแล้วนะครับ อันนี้ผมจะประกอบแล้วตอนนี้นะครับเคลียร์ปัญหาที่ลูกค้าเจอมาได้แล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวลุยประกอบกันเลย